ปลาหมอครับ
กวนปลาหมอกวน
ครับปลาหมอนะครับ
หมอใหญ่หมอใหญ่
ตกปลามาใช่ปะ
ปลาหมอ
ตกปลาอะไรกัน
ปลาหมอครับ
เนี่ย ใช่เลย
เบลอเลย
ตัวใหญ่เลย
ปลาหมอใหญ่
ได้เยอะยัง
พอได้ครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่
เนี่ย เนี่ย
ครับ ครับ โอ้ใหญ่มากครับปลาหมอตัวนี้ ครับ ไซส์สวยๆครับ ตอนนี้เราก็ย้ายหมายนะครับมาอยู่อีกหมายหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกัน ครับ มาหนึ่งแต้มครับไซส์สวยๆนี่ครับ เนี่ย มาผู้พันอีกหนึ่งแต้มครับ สลิดเป็นไรอ่ะ
หลังคอด
ลอง
หรือติดตะข่าย
ให้ดู สลิดติดตะข่ายอย่างเงี้ย
เนี่ยเหมือนโดนติดตะข่ายเลย
ติดตะข่ายแล้วรอดครับ ครับ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ วันนี้ก็ใกล้ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ โหจะบอกว่าลมแรงมากครับดู เนี่ยต้นไม้ นี่ฮะลมหมุนครับ แรงมากครับ นี่แหละครับอุปสรรคใหญ่เลยครับในการตกปลาสลิดก็คือลม โอเคไงเดี๋ยว ผมขอเดินหยอดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว มาดูกันนะครับช่วงตอนเลิก ตอนนี้ลมแรงมากครับดูนี่ดู ใบกล้วยเห็นไหม โอ้โห ตายตายตาย นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้พร้อมกันเลยครับเดี๋ยวดูนะแพ็คคู่อันนี้ปลาของน้าผู้พัด ไซส์สวยๆครับทั้งสองคนเลย โอเค
มาแล้วครับ
โอ้โหเฮ้ย ตัวสวยเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ โอ้โหเด้นเด้นเด้น ไซส์ประมาณ22 เซนนะตัวนี้ ถึง23นะโอเคสุดยอดครับ เดี๋ยวเราก็ตกกันอีกไม่กี่ตัวแล้วก็ไปแล้วนะเดี๋ยวดูนี่ครับปลารวมตอนนี้นะครับ นี่ครับก็ พอสมควรครับ ดูไซส์ปลาวันนี้โบ้ทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่ดู นี่ครับ โห เฮ้ย ไงเดี๋ยว ถ่ายปลารวมให้ดูนะครับ หลุมนี้ก็ คงจะเป็นนี่นะครับที่มั่นสุดท้ายนะครับที่เราจะตกวันนี้ พอหลังจากจบ ตกหลุมนี้นะครับ เราก็จะปิดทริปกันแล้วนะ เนี่ย ผมเพิ่งเดินมาอ่อยไว้เมื่อกี้ครับ หนักอึ้งอูมามิเลย ตกโชว์ FC หน่อย สู้ๆครับ ตอนนี้เมมเราก็จะหมดนะ แบตก็จะหมด อาจจะโชว์ได้ครับ ไม่กี่ตัวนะ นี่ครับ กินแล้วครับ นะครับ สลิด ไซส์สวยๆครับโบ้ครับตัวนี้นี่ เทียบฝ่ามือให้ดูครับ นี่ฮะสลิดโบ้ครับ นี่ครับ นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับอันนี้ไซส์ใหญ่นะครับไม่โบ้นะฮะ โบนะ เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เข้ากล้องนะ เข้าอยู่นะ ครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ยเต็มมือ ปลาหมอเยอะอยู่ครับ มันไปเคี้ยวแล้วโยนเข้าไปในนั้นเลยไง ปลาเลยเข้าไปลึกเลย
นี่ครับ ถ้าตรงกลางนี่หน่อยนะ เลยมันอยู่นู่นเลย
ก็ดีแล้วเนี่ยหย่อนถึงนู่นเนี่ย นี่ครับ ไม้หนึ่งแต้มครับไซโบอุ๊ยหลุด ครับ ไซส์สวยๆครับ อีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเรากลับกันดีกว่า เย็นละ เดี๋ยวเย็นมากกลับลำบาก แมลงมันเยอะ กลับยัง
อ่ะ
เดี๋ยวผมขอตัวหนึ่งแล้วกัน เรียบร้อย นี่ครับ แล้วก็ได้แล้วครับตัวสุดท้ายนะครับวันนี้
ปิดเกมได้สวย
ปิดเกมครับดูไซส์นะครับนี่
โอ้โห
ไซโบครับ ครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไม่สรุปปลา
จะตรงนี้เหรอ
ตรงนู้นตรงนู้น
ตรงนี้มัน
เดี๋ยว สุดท้ายครับเรามาสรุปผลงานวันนี้นะครับว่า ได้ปลาสลิดกับปลาหมอทั้งหมดกี่แต้มนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะอ่ะผู้พันไป แต่ผมจะเดินตามผู้พันนะครับ ให้ผู้พันถือกระติกปลานะครับผมถือขากล้อง
ต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะ
ครับ ดู
ต้อง
ซุดเนี่ย หนักอะไรครับ
หนักน้ำแข็ง
<laughs> หนักน้ำแข็งนะ น้ำแข็งหรือปลา
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายที่ไอ้นั่นที่นะ หยิบใส่ที
ไม่ต้องกองพื้นก็ได้ไม่ต้องนับหรอก เยอะอยู่ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานให้ดูนะครับ ว่าเราได้กันเท่าไหร่นะฮะ โอเค มาผมไอ้นี่ฮะ กล้องเราถ่ายได้16 นาที นี่ครับ
สูงอ่ะ
เต็มกระติกนะครับวันนี้ โอเคดูไซส์ให้เพื่อนๆดูหน่อย
นะครับ
โอ้โหดูแต่ละตัวนี่
ครับใส่ไม่สวยนะเลย
โบ้ทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้
นะครับแต่ละตัว
2แล้วใช่ไหม
สองครับ ครับ
3
อ่า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับในแบบเรายิ้มหน่อย
โอเค
อ่ะ
สวยๆนะครับ
นี่ครับ จับสองมือให้ดูเลย
นะครับ
นี่ โอเค นับมั้งไหมเนี่ย
9แล้ว10
อาจจะถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
11 12
ปลาห่าง เดี๋ยว โอเค กี่แต้มแล้วเนี่ย
19 20
นี่ถูกไหม
นี่
กี่ใบไง ใส่ปลาหมอ ความแง่ปลาหมอใช่ไหม
22นี่
วันนี้ผู้พันเอาสลิดกลับครับณเดชน์เอาปลาหมอนะครับ
23 24 25
หนึ่ง
26
สอง สาม
27
สี่ ห้า
28
เจ็ด
29 30 30โอ้โห
เนี่ยโอ้โหโคตรใหญ่อะ
31 32โอ้33 34 35เดี๋ยวน้ำแข็งออกก่อน
นี่นะอันนี้ปลาหมอนะครับ ปลาหมอน่าจะประมาณ20ตัวผมไม่นับครับ
นี่ครับสวัสดีครับ35ครับ
35 double นะ ก็ประมาณ55แต้มครับวันนี้ โอเคไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวให้ผู้พันลาทีม งานหน่อย ผู้พันลาทีมงานหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ